ตอนนี้
เคยไม่เคยเป็นเนาะง่วงจากนอนเนี่ย
หนูเป็นตอนไปกดไหลย้อนนะ
หนูเป็น
พี่พีทไง
ตอนทำจมูก
ขึ้นไปนะเขาบอกว่าเขาไปนั่งพิงเฉยๆตอนแรกไม่คิดว่าจะหลับอยู่ดีๆก็หลับไปเลย
คุณไม่ทุกคนเหนื่อยไม่รู้ตัวไง
ใช่
มันเพลียโดยที่ไม่รู้ตัวแต่คุณผมรู้เลยว่าแบบเขาไม่ไหวแน่นอน
ไม่ไหวแล้วมันหลายวันแล้วมันสมองมันนอนมันไม่ได้นอน
ยังคุยอยู่ว่าเขาไม่ไหวจริงๆถ้าเขาไหวเขาไปแล้วไม่มีใครต้องฝืนเขา
อยากกลับบ้านตั้งแต่ก่อนวัดอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะอีกวัดหนึ่งแล้วอ่ะ
อยากกลับกรุงเทพ
แต่ต้องเคลียร์ให้จบไง ตอนอยู่ในกระถินเป็นคนบาปมากชวนพี่คุยตลอดเพราะว่าไม่ไหวจะหลับหัวจะทิ่มพื้น
ไม่ปกติชีไม่บ่นอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ไหว
แต่ชีบ่นตลอดชีชีอิดโรยหลายวันทำงานอ่ะ แล้วชียังไม่ได้พักอ่ะหนูยังได้พักบ้างหนึ่งวัน
ต้มแซ่บอร่อยมาก กลับพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะแม่ จะไปต้องทำอะไรต้องเดินเหรอ
เดินแบบ
เดินวนรอบโต๊ะยี่สิบรอบ
เดินรอบสระว่าย
เดินรอบสระว่ายน้ำเล่นประกวดกัน
ไม่เอา เสียงดัง
วันนี้มีไลฟ์พี่เดีย
พี่พีมาทักทายหน่อย
ฮะ
พี่พี
พี่พีมาโชว์หวานนะจ้า
อะไรนะ
มาทักทายก่อน
สวัสดีครับทุกคน
กูกินในนี่แดงมาก
จริงฮะ
กินต้มยำอ่ะ
แต่กินอันนี้แรงเหมือนกันนะ
เป็นไง
ไม่จะอาบน้ำแล้ว
พี่พีเป็นคนรวยที่น่าสงสาร
แล้วสีจะเป็นไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
หิวนะ แต่กินปลาทาโร่ตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็น นี่ตอนนี้ก็นั่งกินปลาทาโร่แล้วก็เดินมาบอกว่านี่อาหารของพี่เป็นอะไรนะเมื่อกี้ส้มโอ
ส้มโอกับแอปเปิ้ล
เขาจะมีหมื่นล้านทำไมอ่ะ เขาได้กินแค่ทาโร่เหรอพี่
ไม่เป็นไร
หน่อยอ่ะ
ทุกคนได้กินอะไรมา
พี่แพ้เข้าโลก
ข้าวต้มหนึ่งบาท
ข้าวต้มหนึ่งบาทเหรอ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
ขึ้นไปประมาณยี่สิบโล
นึกว่าจะไปเที่ยวต่อ แบบพาพาตัวไปแดน
ไม่ไหว
ใช่เหรอ
น้ำหมูป่ะ
เมื่อกี้ทุกคนเขาว่ายน้ำด้วยนะ
พี่พีชอิ่มจริงเหรอ
เอ็มทำไมอ่ะ
พี่จุ๋มพี่พีดูอะไรเนอร์พี่จุ๋ม
รู้อย่างงี้ชวนพี่พีชกินตั้งแต่รู้อย่างงี้ชวนพี่พีชกินตั้งแต่ตอนนี้พี่พีชเขาหิวห้าโมงเราจะกินข้าวเลย พี่พีชจะได้กินอะไรดี
หลบไหมเอ่ย
เสือแกล้งเหรอ
เสือแกล้งค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวสองทุ่มเราออกไปกินสองทุ่มพี่เพิ่งตื่นเมื่อกี้โอ้ยบอกเขาเขาบอกอะไรกลับบ้านแล้ว
ค่ะ
เสีย
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวผมเขาจะไปอะไรนะเติมน้ำมันแล้วก็ ปิดอะไรสักอย่าง
ไม่เสียดายต้มยำ
ปิดแก๊สที่บ้าน
ไม่แล้วล่ะถ้างั้นนะ
ถามพวกยายมิวซีถึงบ้านยัง
นี่อร่อยมากเลยนะ
คุณมิวถึงบ้านใครยังคะแม่แม่แม่ไก่ไม่เกยนะ
ตัว
เขากลับสี่ทุ่มไม่ใช่หรอสี่ทุ่มครึ่ง
มาไว้นี่ก่อน ตัวเปิดถ้วยหนูตัว
แต่เมื่อกี้มิวยังมาเม้นอยู่เลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่หรอ
ต้มยำไว้นี่ก่อน
ใช่มิวเม้นว่าขับ
น่าจะยังไม่ถึง
อะไรมิวขับนั่งรถไม่ใช่หรอ
อ๋อเออเขาขับรถไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้
เออเออว่ะแล้วใครนั่งเครื่องบินอ่ะพี่หนู
พี่เหลือไง
อ๋อ
เดี๋ยวน่าจะถึงพรุ่งนี้
ฝันจิ หนูยังจะแวะนอนพิษณุโลกอุ้ย
ว้าย
นี่พี่พันนีมูลปะเนี่ย
ฝากไปดูนี่ด้วยนะ วัดที่ปล่อยช้างไว้อะ
ดีนะไม่ฝาก
สวนธรรม
ดีนะไม่ฝากพระพิฆเนศไปไม่ถึงกรุงเทพแน่เลยแต่เขาอยู่พิษณุโลกทำไงเลย
แม่แม่กลับรถทัวร์
เอาหรอ
อ๋อ
อุ้ยเลิศเนาะ
ใคร
พี่ขวัญ
พี่แบบ ต้องเดินเหรอ เดินตอนนี้ก็ไม่ไหวป่ะต้องอยู่แป๊บนึงป่ะ
จริงหนูก็ต้องเดิน
โทรเสียงเข้ามาเฉยๆ
เดินหน้าหมู่บ้านดิ
อ่า
แกซื้ออะไรแก
ให้พี่แจ็คแฟนฉันมา
เดินหน้าหมู่บ้านไหม อันนี้อะไรอ่ะ
เดินไปเซเว่นกันไหมล่ะ
เออ
ไปไหม
น้ำเมื่อกี้ไง
เดินซอย
แม่อ่ะ
วอล์ก
เมื่อกี้ตอนนี้
วอล์กวนไป
คุณยังไม่ได้อันนี้เหรอคะ
อะไรหรอ
เปิดมุกแม่เดี๋ยวหาวันนะเดือนนี้พี่บุ๋มว่างเหลืออยู่สองวันสุดท้าย ซึ่งเป็นสองวันสุดท้ายที่คิวเออห้าวันสุดท้าย
ห้าวัน ไม่จะไปแม่สีเมืองแล้วแล้วนะ
เขาบอกว่าขออะไรไปพรุ่งนี้ วันนี้วันหยุดบอกพรุ่งนี้ก็วันหยุดว่ะถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้หนูจอง
ยังไม่ได้ไป
กาแฟเต็มเลย
กาแฟ
เต็ม
สี่แก้ว
พรุ่งนี้ก็ให้กินเรียงคนเลย
อะไรอ่ะ
ขายตอน
ขนมเทียนเหรอ
อืม
ขายต่อให้เสือ
อุ้ยต้องเดินไม่งั้นแน่นอนไม่หลับ
คิวไลท์หน่อยถ้าพี่บุ๋มลง
อาคิวสนใจซื้อกาแฟต่อคุณพี่ไหม
กาแฟอะไรอ่ะ
สตาร์บัคพรุ่งนี้
แล้วนี่ผลไม้เลยเต็มเลยอ่ะ
คนละแก้ว
ได้ค่ะพี่พี
อุ้ยอิ่มไป
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะเป็นค้างคืน
รียูสเหรอ
เพราะเป็นค้างคืน
เสือแก้วหนึ่ง
มันไม่ได้ชงใหม่อาจจะต้องลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่แม่แก้วหนึ่งแล้วก็คุณบุ๋มคุณพีทแล้วก็เสือห้าแก้วพอดี
เราควรเดินกี่รอบมันถึงจะย่อย
ได้ค่ะพี่พีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะพี่จุก
ฮะ
เราต้องเดินกี่รอบมันถึงจะย่อย
ไม่อยากกินหรอก
ประมาณสิบยี่สิบรอบ
ขอกินอันนึง
เดี๋ยวข้าเก็บตอนเราจะนอนข้าเก็บอุ้ยตัวมี
เพราะว่า ฮะ
ดูหนังมีคอยเข่า
เดี๋ยวไทยดมจะไปลงไลน์เจนนี่
ตัวมีผ้าห่มละ
ให้ได้ร้อยล้าน
อืม นี่คือตัวออกกำลังกายเหรอ
นี่ แปลกๆละ
จะได้นอนไม่ใช่มาง่วง
ไม่แปลก นี่แต่ก็วนเดิน
พี่พีไปคุยกับคนดูหน่อย
เหม็นเหรอ วนมาให้ไกลกว่านั้นหน่อย
ใช่ค่ะ
สองรอบละ วนเล็กมากนะ
คุยกับคนดูหน่อย
ทุกคนวันนี้
เดินเท่ากับออกกำลังกาย
ได้ขนมเทียนจากวัดมาครับ
อร่อย
อร่อยมากเลยมันเป็นขนมเทียนจิ๋วอ่ะ
พี่แพรได้อะไรมาเล่าให้ฟังหน่อย
ได้จากจากก้อนนะคะอันนี้เอาไว้
สวัสดีพร้อมทุกคน อนุโมทนาบุญ
ได้อันนี้มา
นะครับจบแล้ว เป็นหนัง
อ๋อดักฝัน
เป็นหนังเรื่องแวมไพร์อะไรไม่รู้
ชอบ
ใช่
พอดูจบใช้เวลาชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแล้วก็รู้สึกว่าเสียเวลามาก
ตอนแรก ตอนแรกแบบสีมันใส่
ดู
ที่ดู
ขนมเทียนค่ะ
เอาไปแขวนที่บ้าน
ปีกลูกปิดก็เอาปีกลูกมาปิดเฉยๆก็เลยไม่เอา
ใช่มันดูแบบเอาสิ่งคำว่า
ทำไมนะคะแล้วได้กระเป๋า
เออเออ
อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับวันนี้ภารกิจจบแล้ว
ไปที่ออฟฟิศ แค่นั้นแหละ
ก็คือ
เขาบอกว่าพี่แพรซื้อทุกร้านเลยจริงไหม
จริงๆอ่ะ
จริง
ไม่จริง
เราต้อง
ก็ซื้อหินกับคิวแล้วก็ซื้อกระเป๋าแล้วก็มาซื้อสายใหม่
คือจริงๆอ่ะมีสองแปลงเนาะแต่ว่าเราทำได้แค่หนึ่งแปลงก็
ซื้อหินโกโก้
อะไรนะ
โอเคละ
ให้เขาจริงคุณ
ปักสามตาตัวไปไหนแล้วอะ
ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนนะครับเงิน ส่วนหนึ่งก็มาจากที่ขายของในไลฟ์นี่แหละ
อุ้ยใครปิดน้ำผู้หญิงนะ
ไหน
จะได้นอนนะง่วงนอน
ไหนเจ๊ โอ้น้ำหกเลยอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวปีหน้าทำที่อื่น
เช็ดเช็ดมีอะไรเช็ดไหมแล้วนั่นผ้าตัวอยู่ไมโครเวฟเลยค่ะ เช็ดเลย เหยียบอะไร
เรื่องอะไรนะ
ซองแดงแต่งผีบิวกิ้นพีพีเป็นหนังรีเมคไงพี่พีแต่น่ารักตลก
เมื่อวานต้นดูเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
ดูความน่ารักของบิวกิ้นพีพี
ดูขังไว้อะ
ยากดุมาก
ดูหนังอินเดีย
เพิ่งได้ดูเหรอ
อยากดูเหมือนกัน
ตอนนั้น
คุณนาเราไม่ทำผู้ใบอ่ะคุณนา
อินมาก
บุกไปทาง
อินแบบอินมาก
บุกไปทางคุใบทุกวันตอนนั้นอะ
นี่ใส่แว่นตาสีดำ
อยู่ๆก็เดินกัน
ได้คนละเรื่องแล้วแต่แต่ว่าตาสีดำ
บุกเป็นคางคุใบทุกวัน
ก็บอใจกับแบบนี้มันก่อนไงมันจะทำผู้ใบเปล่า
รอสุกเคลื่อนที่
เขาบอกว่าให้เปิดเพลงเต้นเขาบอกว่าเว้นเดย์สนุกมากๆพี่พี
อี พี สองอะหรอซีซั่นสองครั้ง
สนุกเขาบอก
เช็คตีนกาทำไม
ไอคิวก็ยังไม่ได้ดูเลยอะ
จะไปอาบน้ำ
ทำอะไรกัน
ว้าว อ่ะเธอโก
ก็ต้องดูเป็นหนังสไตล์ตัวแน่นอน
เราไม่ได้ทำอะไรเยอะแค่ราดน้ำใส่ตัวก็ออกมาก็ยังดี
อาบไปแล้ว
เพราะว่าตอนแรกอะ
ฝุ่นฝุ่น
เขาเพิ่งอาบออกมาไง
ฝุ่นเยอะนะ
แต่ว่าไป
แต่งใหม่อ่ะ
เอ่อ
เยอะมากจริงๆเมื่อกี้เดินมาแถบจมูกเลย
ไปต่างจังหวัดอะก็เลยว่างนั่งดู
เนี่ย
แถบจมูกวะ
จมูกกูตันไปแล้วนะ
พูดถูกเรื่อง
ยังไม่ได้ไปค่ะยังไม่ว่างไปจ้า
ทำไมอะ อ๋อ
เมื่อวานดีเซ่ก็จะให้คอแต่ว่าน้องเจน
ดึกเกิน
น้องเจนไม่มีเวลากำหนดใช่ไหมตอนแรกนัดกันห้าทุ่ม
เราตื่นไม่ไหว
น้ำที่เราซื้อมาอยู่ไหน
ใช่ตอนแรกคุณเมย์
เออใช่
คุณเมย์จะให้ใจบ้าแต่ว่าเรามากฐินไม่ได้บอกล่วงหน้าเนอะคุณเมย์เขาไปซื้อสล็อตเสร็จปุ๊บก็บอกว่าถ้าห้าทุ่มอ่ะ
ตาละ ไม่ต้องลงบันไดมองอ่ะ
เดี๋ยวอัปเดตกัน real time ถ้าห้าทุ่มอ่ะไอคิวว่า
นี่นี่นี่
ผมชอบสีผมนี้
ทางไป
เรายังไม่นอนกันเพราะว่าเราลงเครื่องกันก็ประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มแล้วเนาะแล้วก็หิวกัน
แล้วสีถูกๆด้วยนะไปเอาน้ำก่อนที่สุดในแมงสา ไม่มี
ปรากฏ
มันคือแมงไอ้นี่
เที่ยงคืนก็แล้วตีหนึ่งก็แล้วดีเซ่ก็ยังไม่ได้ขึ้น ก็เลยบอกคุณเมย์ว่าตอนนี้แยกย้ายเข้าห้องใครห้องมันแล้ว
เฉย
ดีเซ่น่าจะได้ขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งไหม
ๆเข้ามากิน
คือเราแยกย้ายตั้งแต่เที่ยงคืนอะเที่ยงเที่ยงห้าเออเที่ยงคืนประมาณนั้นอะ
ที่เขาทอดแมงทอดไม่แพง
เพราะเที่ยงคืนในคิวแชทไปหาคุณเมย์ว่า คุณเมย์ตอนนี้เราแยกย้ายแล้วนะคือห้องใครห้องมันแล้ว
พรุ่งนี้ออกจากที่นี่สิบโมงครึ่งนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสิบโมงครึ่ง
อืม
ตัวไม่มาเก็บของทำผมมาได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นเนี่ยก็เลยไลน์เออก็เลยแชทไปบอกคุณเมย์ว่า
ไปเลยนะ
เราแยกย้ายกันแล้วนะคุณเมย์แบบพี่บุ๋มไม่สะดวกแล้วเพราะ
ไปวัดที่ไหน ตอนนี้เหรอ
พรุ่งนี้สี่หอย
เวลาส่วนตัวกันแล้วอะไรเงี้ย
นั่นนี่
แล้วเขาเราเลือกลายได้
ไอคิวดูอยู่แต่ไอคิวยังไม่นอน
ไปไปถ้า ไปวัดแล้วก็เราจะ
ไม่ได้
ไอคิวยังไม่
ได้เจอ
เราจะ
นอนไอคิวก็เลยโทรหาคุณเมย์ว่าคุณเมย์ไม่ยอมนะไปช่วยคุณเมย์นิดนึงว่าคุณเมย์ไม่ยอมนะ
ตัวไปแรก
ถูกกว่าไลฟ์พรีเซนเตอร์ซึ่งถูกกว่าไลฟ์พรีเซนเตอร์จริง
ไม่หบแล้ว
ไปไลฟ์เจนนี่คือถูกมาก
ตัวแบบ
ทางนี้รอจนเช้าเลยค่ะถ้าคุณกบไป
อ๋อ
หากว่าเธอ
ตั้งในถุงนะ
ยังใช้สิทธิ์นี้
มา
โอ้ย พี่พีจะไปแล้วเหรอพี่พีเพิ่งตื่นเองนะ
เฮ้ยเพิ่งตื่นมาจะหลับอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรเลย
แล้วเรื่องที่เราคุยกันไว้อะ
ตื่นทีหลัง ไม่มันหลับพอมันนอนแล้วมัน
พี่มา
มันยิ่งหลับง่าย
มันแค่ตรงนี้เองพี่พีท
คนที่เขานอนแล้วเขาได้นอนที่เราหน้า
ถ้าทุกคนพร้อมพี่ก็พร้อม
แม่ทวนท่านี้สิ
เราน่ะไม่ได้นอนจะนอน
เดี๋ยวของไปเก็บคุณแบบ
เอแรมเหรอ
ยายแรมยังจำได้อยู่ไหมเออเอ้ยระวังกระลงพุงเลย
ระวังเอง
พี่พีทชวนเล่นไอ้พี่พี่พีทชวนดูหนังนี่แล้ว
เย้
ไม่รี
ก็ออกไปหรือ
ใช่ไหมล่ะเอาแล้วให้ฉันชวนแล้วไม่ดูไม่จำ
ไป ฟิวขาวตาเขสมใจไหมเติ้งเติ้งชาติ
เอาไป
ทุกตรง
ไปปะ ไปปะ
เป๊ะ
แล้วก็ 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 ไปยัง
เจ๊ใช่
ลำไยต้องมี ไปอยู่ให้ลำไยเองแก้มบุ๋มดิ featuring
ตอนออกไปด้วย
ช่างหน้าช่างผมเคยไม่แต่งใครเลยสักคนขอไป ไปที่งานไม่ทำใครเลย
เปิดเพลงไปไปไป
พอไปเต้นอย่าง
ลำไยไหทองคำเอกแก้มบุ๋มอะ featuring แก้มบุ๋ม
ตอนที่เราออกไปตอนสองทุ่ม
นางอะไรได้เอ่ยนางเต้นก็ไม่ได้
พี่พีทเข้าโรงพยาบาลสาขารามคำแหงบ้างไหมครับเข้าค่ะ
พี่พีขึ้นไปนอนแล้ว
พี่ซู
เหรอพี่ตัว
พี่บุ๋มเดินออกกำลังกายค่ะ
จบแล้ว
แต่ฉันยังไม่ได้ดูไปถึง
เจ๊แหลมอ่ะพี่ตอนสาว
เร็ว
ง่วงละ นอนไหม
ใช่จริง
มันย่อยไหมตอนนี้มันย่อยบ้างไหมหรือว่ายัง
ยังครับ
ผมก็ไม่ได้กินเยอะนี่ค่ะ
พี่สูกัดไหมคะคืออะไรอ่ะ
ก็มันเดือดยังไงนะ
ไม่มีนะคะมีแต่ซูโม่ตอนนี้ ไม่มี ไม่มีซูกัสเลยนะคะอาจจะอาจจะยังนะ มีแต่ซูโม่นะคะ
โห
ไปกระถิ่นที่ไหนกันมาบ้างพักผ่อนครับพรุ่งนี้ออกแต่เช้าใช่ตอนเย็นมีไลฟ์สดอีก
ถือผ้ากระถิ่นปวดแขนเลย
ถามอาจารย์ว่า
นะ ตอนเย็นมาดูไลฟ์กันด้วยนะ
ถามว่า
ซูโม่บุ๋ม
อุ้ย
ชุดนอนน่ารัก
คิวปวดแขนเลย
อะไร คืออะไรอะเป็นไร
ถือ
กูก็พี่บุ๋มประคองเนี้ย แล้วหนูจะสลับก็มันดูไม่ได้ปะ อีเสือยังแบกทุรนทุรายเลยแบบ
มันมีเรื่องไหน
พวกนี้ขายอะไรเครื่องนวดหน้าลดละละยกกระชับหน้า แล้วขอราคาพิเศษมาให้เลยล่ะ โปรไบโอติก คิวเปิดเพลงเดี๋ยวนางก็เต้น
ที่มันน่ารัก
ไม่ใช่ของหมอค่ะของหมอวันที่สิบห้าไอเดีย
จุ๋มทางนี้เมื่อ
ใช่พวกนี้ของหนู
นี้แล้วก็อย่างนี้ สอน
สิบสี่ของพี่ป
สอนได้เร็ว
ู สิบห้า
นี้
คุณหมอของขวัญของไอคิว
นี้ นี้
ไหนอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาแค่นี้ก่อน
สิบหกขายงานอยู่ตอนนี้รอ confirm ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว
พลังงานจากหินต้องทำให้คิวมีงานวันที่สิบหกนะ
ปึ๊บ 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 ตัวตัวให้ทุกจุ่มทำแบบนี้ดิ เออเอาใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สาธุพี่เดีย
แค่นี้ก่อน
ปึ๊บ
วันที่สิบหกไอคิวต้องได้
ไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บ
ไม่ตัวอย่างนี้สิ แค่นี้
ได้ กบติดอะไรไม่นอดีนะไม่ชีเพิ่งกินเสร็จค่ะเมื่อกี้
นี่ใช่ปะ
ไม่แล้วก็นี่
นี่ถูกไหม
ชีเพิ่งกินเสร็จ
อ่ะแล้วก็กลับมา
ชีก็เลยวอล์ก
มันต้องมาอย่างนี้ดิ
ปึ๊บ
กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
อย่างนี้ปุ๊บมันก็ต้องมาอย่างนี้
มันเป็นมันคนละเพลงกันตัว
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
อยู่อันลังลงมาเออปึ๊บปึ๊บ
ชีเป็นครูสอนเต้นตอนนี้ชีเป็นครูสอนเต้นแล้ว
ปึ๊บ
ชีชอบส่งคลิปเต้นมาใน TikTok ชีเป็นครูสอนเต้นเออ
เอาใหม่ปึ๊บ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 ให้เร็ว
ทุกคนเต้นตามนะคะ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ต้องเดินย่อยกระบอกซ้อมลิด
ปึ๊บ
ไม่ค่ะอันนี้เพลงอะไรลามปามเหรอ
พี่พี่บีเต้นพี่บีเต้น
อ๋อเพลงพี่บี้ชีเต้นชีเต้นเพลงพี่บี้อยู่ค่ะใครดูออกบ้าง
ปึ๊บปึ๊บ เดิน
ปึ๊บ
เออ
ชีเต้นเพลงพี่บี้อยู่
เออแล้วก็อย่างนี้แล้วก็หมุน
แขนพันกัน
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
จุ่มเอาใหม่ปึ๊บ